เมื away, <c oughs> ่อกี้ติดไปแต่เป็นรถเหยียดเอาปวดเมื่อยเมื่อยคลีมคลีมยาคลีมยาไอย่านวดใช่ไอมยานวดยาโนดอาการเป็นยังไงมั่งครับอืมโดนเป็นหวัดปกติอ๋อเป็นหวัดจังนี้ด้วยอากาศอากาศครับอากาศเย็นครับครับผม ชุ่มนี้เป็นไงบ้างครับใครเล่นนวดนี้ของเด็กเนาะอย่างแกไออันนี้ของเด็กออ๋นึกว่าของเม็ดนี่ของเด็กอันนี้อันนี้ของผู้ใหญ่อจะ้ถามแกแล้วถามแกบอกแกไปช่วยราชการที่นี่เออป็นคนที่บอกว่ามองไม่เป็นเหนึ่งเม็ดนะครับ Mau so, nah, so nah. bagai so panas? Di muka. Tiptan. putih. enam sepuluh. Ya, kekuyut. Ya, pan. Tetapi, ya, nual. Berapa lagi? Berapa Oh Tiga puluh. Empat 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 ก็ไปจับหาดูว่าเดี๋ยว้องการระเบิกไหมแต่นี่ก็มาเทาผลได้เดี๋ยวก็จะพยายามมาให้บ่อยให้ให้ได้มากที่สุดครับไอเลี่ยบไปเลยบางที